ภาหุงสาฮาสมาบิเนมมิตาสาวทานตังคิรเมการังหุทิตะโครตเสนมารังทานาติตามวิทินาทิตาวาหุนินทศพระจอมหุนิไดชนะพระยามันผู้เนรมิถแกนมากตั้งพัน ส่านทิมเมีาราพร้อมด้วยเสนามาโอร้องกอง้องกึกด้วยธรรมวิธีมีทานบารมีเป็นต้นดานเตจะสาปวัตุเตจะยมังคารานีขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท้านด้วยเดชแห่งพระพุทธชัยามงคลน,นั้น มาราติเรกามปิโยจิตาสปราติงโครามนาละวัคมะคามาธาตยาขังกันเทสุธันตาวิทินาจิตตวามุนินโทราชมุนีไดชนะอารักยาสอุมิจิกางด พยามานเข้ามาต่อสู้ยิ่งนักจนตลอดรุง่งด้วยวิธีทรมานเป็นอันดีคือพระสันติตันเตชะสาปาวัตุเตชะยามังครลานิขอใจมงคลทั้งหลายจงมีแก่ท่านด้วยเดชแต่งพระพุทธชาใจมงคลนั้น ならきりんかちゃわらんあてまたぽたんたわきちゃかまたねわすたるなら